สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีแปลงปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณครูวิว
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่ฝ้าย และสวัสดีปีใหม่ค่ะเด็กๆ
สวัสดีปีใหม่ค่ะเด็ กๆ
วันนี้นะคะ เด็กๆกลับมาเจอกับครูวิวและ
พี่ฝ้าย
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจ๋าเด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องกลับมาเรียนออนไลน์กันอีกรอบหนึ่งพี่ฝ้ายทราบไหมคะ
ทราบค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย กลับมาระบาดอีกแล้วค่ะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆจะต้องอยู่บ้าน เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะลูก และก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดบ่อยๆด้วย รวมถึงนะคะ เวลาออกไปไหนเด็กๆก็จะต้องสวมใส่อะไรนะคะพี่ฝ้าย
หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
เด็กๆจ๋า เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าวันนี้เนี่ยห้องเรียนของเราเปลี่ยนไป มีการจัดตกแต่งห้องเรียนอย่างสวยงามเลย
มีของขวัญด้วยค่ะคุณครูวิว
โอ้โห จำของขวัญได้ไหมคะ มีของเด็กๆบ้างหรือเปล่า อ่า เห็นการจัดตกแต่งห้องเรียนสวยๆแบบนี้ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในหน่วยอะไร
เอ๊ะหน่วยอะไรนะคะคุณครูวิว
อ่า ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยฉันรักเมืองไทย เรื่อง
วันปีใหม่ค่ะเด็กๆ
อ่า เรื่องวันปีใหม่นั่นเองนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันปีใหม่เนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ พี่ฝ้ายทราบไหมคะ
เอ๊ะตรงกับวันที่ สามสิบ ธันวาหรือเปล่าคะคุณครูวิว
สามสิบธันวาหรอ ครูวิว่าไม่ใช่นะ หรือว่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคะพี่ฝ้าย
อ่าพี่ฝ้ายว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยเขาเรียกว่าวันสิ้นปีหรือเปล่าคะ
อ๋อ แล้วเด็กๆล่ะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันปีใหม่เนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ วันปีใหม่นะคะ ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปีนั่นเองค่ะ
หนึ่งมกราคม
อ่า ซึ่งวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีนะคะ เราจะถือว่าเป็นวันปีใหม่ของทั่วโลกเลย หรือว่าวันปีใหม่ของสากลนั่นเองค่ะ ทุกๆประเทศนะคะ ก็จะถือว่าวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยเป็นวันปีใหม่ค่ะ แต่เอ๊ะ แสดงว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็จะต้องมีวันปีใหม่ของตัวเองเหมือนกันใช่ไหมคะพี่ฝ้าย
มีค่ะคุณครูวิวประเทศไทยแล้วนะคะจะมีวันปีใหม่ของไทยนั่นก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนหรือวันที่เด็กๆรู้จักกันในวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ
โอ้โห แสดงว่าวันสงกรานต์เนี่ยถือเป็นวันปีใหม่ของประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เด็กๆจ๋า วันที่หนึ่งนี้ใกล้จะวันปีใหม่แล้ว เด็กๆอยู่บ้านทำกิจกรรมอะไรในวันปีใหม่กันบ้างคะ อ่า เก็บคำตอบเอาไว้ในใจนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกับครูอุ้มและพี่กวาง ครูอุ้มกับพี่กวางเนี่ยจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของกิจกรรมวันปีใหม่ และการปฏิบัติตนในวันปีใหม่ ว่าในวันปีใหม่เนี่ยเราจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้าง วันนี้นะคะครูวิวและ
พี่ฝ้าย
ขอลาเด็กๆไปก่อน
สวัสดีปีใหม่ค่ะบ๊ายบา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ย